อะไรนะกระแทะซิ่ง ตา เอวอ่อนครับ วันนี้พาเราก็พามาดูกระแทะซิ่ง
แถวไหนอ่ะ
โอ้
เขาอัดอยู่ไหนเนี่ย อัดฟางอ่ะ อยู่ ผมบอกไม่ถูกอยู่ลำคลอง เออ
นี่ก็ใช้เครื่องคูโบต้า ZT
เดี๋ยวพี่ขับให้ดูหน่อย
155 ครับ เอวอ่อนครับ
เฮ้ยก็เต้
โอ้โคตรเท่เลยพี่น้อง โอ้นี่ครับถอยละ ดูต่อคานยาวเลย โอ้ข้างหลังสองคานครับ เกิน
6 เมตรกว่า
7-8 เมตรเลยนะ
7-8 เมตร อ๋อนี่ ใส่เกียร์ด้านหน้า
โอ้ยครับเอวอ่อนสบาย
ได้ ผ่านเลย เดี๋ยวขอดูระบบหน่อยก่อนได้ไหมว่า นี่คืออะไร
เกียร์
อันนี้ไหนอ่ะนี่เกียร์เหรอ
นี่เกียร์สอง
อันนี้เกียร์สอง
ใส่ได้กี่เกียร์
สองเกียร์
สองเกียร์โอ้
อันเนี้ย
สุดจัดครับพี่น้อง
อ๋อเหยียบเลี้ยว
อ๋อเหยียบเลี้ยว
เลี้ยวมันจะอยู่สองข้าง อ๋อมันช่วยหมุนเราหมุนด้วยใช่ไหม
ใช่ผ่อนแรงลงมา
อ๋อ เหยียบซ้ายก็ไปซ้ายเหยียบขวาก็ไปขวาถ้าเราไม่เหยียบมันก็เลี้ยวยากใช่ไหม
มันก็หนัก
มันหนักอ๋อหนัก
เรา
หนัก
ไหนลอง
ไปแล้ว
เลี้ยวเขาจะเหยียบ
เขาจะลองให้ดูครับว่าเป็นแบบไหนเนี่ย
เฮ้ยเลี้ยวง่ายมากเลยทุกคน
เฮ้ยพี่เลิกเหยียบขวาดิ
เหยียบขวาพี่ปล่อยพวงมาลัยได้ไหมอ่ะ
โอ้ได้เว้ยโอ้โคตรเจ๋งอ่ะ ไม่เคยเห็นครับแบบนี้
โอ้
โอ้โห
ไปเขาจะกลับรถไปนู่น
ถ้าฟังเลี้ยวไม่เห็นใช่ไหม
ยาวครับ ยาวกี่เมตรนี่พี่จ๊ะ
ไม่รู้ยาวยาวยาวมากเลย เป็นรถคนฟางครับพอดีผ่านมาก็เลยแวะดู
แล้ว
เกียร์สองครับ บนโลกขนฟางครับ อันนี้กี่ก้อนครับนี่
110 ก้อนครับ
110ก้อน อันนี้ยาวเท่าไหร่ครับ
กระบะนี่6 เมตร 50ประมาณ8 เมตรนะครับ
ประมาณ8 เมตรรวมข้างหน้าด้วยเนาะ โอ้ประมาณ8 เมตรยาวอยู่ดิ
พี่มันวิ่งได้เท่าไหร่อ่ะถามหน่อย
โอ้ถ้าว่างๆ 70-80 นะ
เหรอ
ถ้ารถเปล่านะ
รถเก่า70-80เลยเหรอ
เร็วจัดเลยอ่ะ
110 ก้อน
110 ก้อน อันนี้
พี่เคยวิ่ง
รับจ้างเป็นร้อยไหม
ยังไม่เคยหรอก
ไม่เคยเหรอ
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ มันไปเลยไหม เรารับจ้างก้อนเท่าไหร่
4 บาท
รับจ้างขนไม้นี่ใช่ไหมพี่
ก้อนละ4 บาท
ก้อนละ4 บาท
วันเที่ยวหนึ่งประมาณกี่ก้อนนะพี่ วันเที่ยวหนึ่งประมาณกี่ก้อน
ถ้าดินแห้งๆก็ได้100 กว่า120
อ๋ออยู่ที่พื้นที่ดินด้วยเนาะ
อืม
อันนี้เรารับจ้างขนก้อนละ4 บาท พี่มาขนทุกวันไหมพี่
ก็มีนะมีข้าวเยอะ
ได้เครื่องZT ครับ155ครับพวกของคูโบต้านะครับทุกคน แต่นี่น่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ออกมาเป็น ZT 180แล้ว
เขาอัดแล้วไหน ถามคนนู้นคนนั้นเขาแก่อยู่เนี่ยเขาถามเขาแก่
วันนึง4 เที่ยว5 เที่ยวเลยเหรอ
วันหนึ่ง3-4 เที่ยว
โอ้โห สุดจัดเลย
รายได้ดีเหมือนกันนะ
อันนี้คือคันเร่งใช่ไหมครับ
เร่ง
อ๋อเร่งมันเร่ง สุดยอดเลย โคตรเจ๋งอ่ะ
สุดจัด
โอเคครับเดี๋ยวตังให้กำลัง
ไปพี่
เอาขับให้ดูหน่อย นี่เหยียบซ้ายเลี้ยวซ้ายเหยียบขวาเลี้ยวขวาครับ
พูดเกียร์หนึ่ง
แม่ถ้าอยู่ในนานี่คือจะมันน่าดู
นะ
พี่ขึ้นไหวไหมขึ้นนาขึ้นชันๆเนี่ย
ก็พอได้ถ้าไม่เยอะเท่าไหร่เราก็ดูทางขึ้นทางลงเอา
เอาได้ใช่ไหม
โอ้
เขาเรียกว่าเอวอ่อนเหรอ
เอวอ่อนเอวอ่อน เขาเรียกเครื่องรถอะไรนะ
กระแทะกระแทะ
กระแทะ รถกระแทะซิ่งอย่างเงี้ยเหรอ เออเจ๋งว่ะ รับจ้างก้อนละ4 บาทนะครับ
รายได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ก้อนละ4 บาทนะก้อนละ4 บาทนี่110 ก้อนหาเอาครับ
เออนี่
ว่าได้เท่าไหร่
ใช้โซ่เหรอ
อันนี้ไม่ได้เป็นสเตอร์ใช่ไหม
สเตอร์โซ่
สเตอร์โซ่
แบบนี้จะหนักหน่อยแต่ถ้าบนถนนจะดี
ใช่ไหมเบาจะเบา
ไกล จะเบาแต่ถ้าเป็นพวงมาลัยน้ำมันจะเบาหน่อยแต่ว่าบนถนนมันจะร่อนๆหน่อย
อ๋อ
หายตัวได้
เป็นระบบเอวอ่อน
เครื่องอะไรเป็นหกล้อ
ก็เหมือนผูกหางอ่ะแต่เราถอดหางออกมาแปลงเป็นชุดเหยียบตรงนี้ไง
อ๋อ
แล้วอันนี้เป็นหางมันเลยเนาะ
ถอดหางออก
เอามาเพื่อเสียบได้เลยเนาะ
ก็
ใช่ไหม
มีชุดโดยเฉพาะ
อ๋อต้องมีชุดพ่วงมันด้วย อ๋อพี่ถอดหางตัวนี้ปุ๊บแล้วก็
สุดจัด
มีชุดเหยียบชุดอะไรทำคอทำนี้มีพวงมาลัยมี
พวงมาลัยตัวนี้ใช้โซ่เหรอ
ใช้โซ่
อ๋อโซ่รถอะไรเนี่ย
โอ้อย่า
มันใหญ่ยัง
เป็นโซ่รถ
อ๋อใช้โซ่ตัวนี้
ดูครับเขาสอดคานครับ
พี่ลองดูดิ
ทำเหล็ก
อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไร
พื้น กระแทะซิ่ง
อันนี้เขาเรียกกระแทะเหรอ
ไม่มีอ่ะพี่บ้านผมอ่ะ
ไม่มี
และอันนี้คืออะไรเนี่ยปุ่มอะไรเนี่ย
พวกไฟเลี้ยวอะไร
ไฟ ยอดมากเลย
กระแทะซิ่งครับ
ผมขับวนให้ดูก็ได้
ได้พี่อ่ะ
ลองดูไป
เจ๋งว่ะ เฮ้ยคือรถอัดฟางมาแล้ว
เฮ้ยนู่นอัดฟาง มาแล้วเว้ย อัดฟางซิ่งครับสองคันเลยนะทุกคน
นี่ก็ เป็น4 ล้อครับด้านหลัง โอ้โห เจ๋งครับ
พี่แบบเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่ ค่าทำแบบเนี้ย
ถ้าใหม่ถ้าเหล็กแพงๆก็น่าจะเกือบ200,000แล้ว
เกือบ 200,000
ไอ้ที่พี่ทำเนี่ย ราคาเท่าไหร่200,000นะครับ
มีตอนนี้ผมซื้อมือสองมา
อ๋อ ที่พี่ซื้อมือสองมันเท่าไหร่อ่ะราคา
140,000 150,000เลยนะเพราะเครื่องก็
140,000 150,000
40,000กว่า
เนี่ย
โค้งก็20,000กว่านะ
โอ้ย 20,000
รถพ่วงครับมารับ อิฐเอ้ยไม่ใช่มารับกองเฟือง
คนขึ้นเหรอ เอาไปส่งที่ไหน อ๋อไปขอนแก่นครับไปขอนแก่น ขอนแก่นตัวเยอะไหมครับตัวเยอะครับ กี่ก้อนครับนี่กี่ก้อน อ๋อ
อันนี้ก็เป็นกระแทะซิ่งนะ
ขอนแก่นไปใกล้
โอ้นี่ก็อีกคันครับ
ลักษณะเดียวกัน
เฮ้ย
ดู
คือมีไดชาร์จ
เขาลำเลียงแล้วกัน
มีไดชาร์จด้วย
ลำเลียงเฮ้ยอันนี้มี อันนี้ไม่ต้องสตาร์ทมือดิ
ใช่ไหม
วันนี้ไดชาร์จเหรอ
ไดชาร์จ
เฮ้ยเขาเลิกใช้แล้วมั้ง
น่าจะใช่ละ
ไหนแบตเตอรี่มันอยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ลักษณะการใช้งานก็เหมือนกันครับ
เขาบอกว่าเป็นรถกระแทะซิ่งครับ สุดยอดเลย
นี่ถอยหลัง
พี่เขารีวิวให้ดูนะ
อ๋ออันนั้นเหยียบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวนั้น
อันนี้เบรกใช่ไหม
ก็เจ๋งอ่ะทุก
เบรก
โอ
คน้ แหม เจ๋งดีว่ะ
โคตรเจ๋ง ไม่แถวบ้านกรวดไม่มีนะครับผมบอกเลย
ก็มีแบบ
อันนี้เขาเอาไปลงไหนอะพี่
น่าจะไปขอนแก่น
อันนี้เราก็รับจ้างอัดแล้วก็มาส่งให้เขาใช่ไหมเขามีรถมารับอย่างเงี้ยเหรอ
ก็บริษัทเท่าแก่บริษัทเดียวกันหมดคนงานในบริษัทเดียว
อ๋ออันนี้พี่รับจ้างเหรอหรือยังไง
ก็รถของผมเอง
อ๋อรถพี่เองอ๋อ
แต่มารับจ้างเท่าแก่
อันนี้เขามาเขาก็มันเป็นนายหน้า
เหมือนลูกค้ามาฟังให้
อ๋อลูกค้ามาปุ๊บเราก็รับจ้างขนให้
แล้วก็มีคนงานขึ้นก็เป็นคนงานขึ้นครับเท่าแก่
อ๋อเป็นคนงานขึ้นของเราเลยเนาะ
บริษัทก็มา
จัดครับไปโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ